ล่าสุดดวงเฮงตรวจแล้วถูกรางวัล หลังจากที่ก่อนหน้านี้โก๊ะตี๋อารามบอยได้ออกมาทำคอนเทนต์เหมาลอตเตอรี่ทั้งแผงและหลังจากที่เหมาเจ้าแจกก็มีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่อีกหลายคนตามมาเหมือนนัดกันมาและสรุปยอดออกมาโก๊ะตี๋บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ซื้อลอตเตอรี่เยอะที่สุดรวมเป็นเงินถึง 50,000 บาท โดยล่าสุดหลังจากที่ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 กรกฎาคมไปแล้วโก๊ะตี๋ก็ได้ทำอีกคลิปเป็นการตรวจรางวัลตามที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าถูกไหมครับทำคลิปตรวจหวยหน่อยครับ และโก๊ะตี๋ก็จัดให้ทำคลิปลงทิกทอกรวมถึงต้นคลิปที่โก๊ะตี๋ได้ตอบดราม่าด้วย หลังจากที่มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ เช่นเงิน 50,000 เอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะเลยบางคนก็ส่งข้อความมาบอกว่าเงิน 50,000 ที่พี่ซื้อหวยไปเนี่ยถ้าผมได้มาชีวิตผมคงดีขึ้นเยอะเลยชีวิตผมคงดีขึ้น ซึ่งโก๊ะตี๋ได้บอกว่าก่อนที่ตัวเองจะมีเงิน 50,000 อย่างทุกวันนี้ก็เคยลำบากมาเหมือนกัน การที่เหมาลอตเตอรี่คือ 1 ได้ช่วยแม่ค้า 2 คือได้ลุ้น 3 คือทำคอนเทนต์แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยอย่าดราม่า แล้วโก๊ะตี๋ก็ตรวจลอตเตอรี่ดวงเฮงถูกรางวัลทั้งหมด 14,000 จากที่ซื้อไป 50,000 และทิ้งได้ท้ายว่าเจอกันครั้งหน้า